สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อเหนือครับผม
อ่าปีนี้อยู่ชั้นปีอะไร
ขึ้นปีสี่แล้วครับ
อ่าวันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นนะครับผมถ้าเกิดว่าน้องเตะตะกร้อได้มากกว่าพี่นะครับผมเอาไปเลยครับผมหนึ่งร้อยบาทนะ
อุ้ยจริงเหรอพี่
จริงจริงไม่จริงไม่จริงหยอกหยอก <laughs> จริงดิโอเคมาเดี๋ยวพี่เริ่มก่อนนะโอกาสคนละสามครั้งโอเค
ได้ครับ
โอเค เจ็ด แปด เก้า โอ้อะได้เก้าครั้งอะเราต้องเดาะให้ได้มากกว่าเก้าครั้ง
ในสามครั้งเนี่ยรวมน้ำรวมมันได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องต้องเอาครั้งที่มากที่สุดใช่ที่ได้เก้าครั้งเราต้องได้สิบครั้งโอเคนะโอเคเริ่ม
ทีเดียว
สาม สี่ห้า
อ้าวนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าโอ้
อ่ะพี่ให้โอกาสอีกสามรอบเลย
อีอีกสามรอบเลยพี่
ใช่ใช่ใช่อ่ะเป็นห้ารอบนะ
ได้ได้ หนึ่งสองสามสี่ อ้าวหกแล้ว เอาท้าย
รอบสุดท้ายสู้ๆน็อตสู้ๆโอเค
วันฟอง
ให้กำลังใจโอเคนะโอเค
ได้พี่ ได้เพื่อนหนึ่งร้อย
เพิ่งไว้บาทโอเค
หนึ่งสอง สาม สี่
อ่ะพี่ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งเลยอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะเอาคุณจริงเมื่อกี้ถือว่าไปซ้อมไหมเมื่อกี้ถือว่าซ้อมเฮ้ยตั้งใจนะเอาให้ได้โอเคนะ
ได้ได้ อันนี้ตั้งใจละ อันนี้จริงละ
โอเคเอาเอาให้ได้นะ
ได้พี่
โอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่าโอเคไม่ผ่านครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าฝากวาร์ปนะ
อ้อชาเย็น underscore k p ครับผม
อ่าโอเคครับผมฝากขอบคุณมากครับน้องน็อตครับผม
ขอบคุณครับ